ส่งงานครับ Civic เอฟ บี Boy นะฮะ คันนี้ remap นะครับ ล้อ สิบเจ็ด ท่อทั้งเส้นนะครับ อ่ะ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน อี แปดห้า นะฮะ ก็มีเรื่องลิ้นหรี่ มีเรื่องอะไรก็ปลดให้ครบหมดแล้วนะฮะ ก็ อี แปดห้า มันแรงนะฮะ แต่หาเติมยากหน่อยนะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะนะล้อสิบเจ็ดท่อทั้งเส้นนะครับ ไปเปิดแอร์เกียร์ดีด้วย ทางสั้นหน่อยนะ แค่จุกออกก็โอ้โหตึงแล้วอะว้าวโอ้ยอ่ะโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic เอฟ บี Boy นะฮะ ลองดูครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงมีอะไรที่แตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ คันนี้น้ำมัน อี แปดห้า ล้อสิบเจ็ดท่อทั้งเส้นนะฮะเกียร์ออโต้นะครับ อ่ะแล้วก็พีจูนนะฮะ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะยกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับ หรือว่าติดตั้งเทอร์โบนะฮะ ที่จูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Maps นะครับ พิมพ์ P จูน remap Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ เอฟ บี Boy นะฮะ remap น้ำมัน อี แปดห้า นะครับ เอฟ บี มีปัญหาเรื่องลิ้นหรี่นะครับทำที่ไหนไม่จบ ผมรับจบหมดนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ